สวัสดีนะคะนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะครูรสจะมีงานมาให้นักเรียนทำ นั่นก็คือเป็นงานย้อนหลังนะคะ ที่เราเคยเรียนเรื่องข่าวไปแล้วนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์ข่าวอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยรอบนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่อง ยกเหล็กผวา วีลแชร์ทุบสถิติโลกไทยยังเฉียบชิวอีก 4 ทองพาราเกมนะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยที่ครูรสขึ้นให้นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามหน้านี้ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรพาดหัวข่าวว่าอะไรประเภทของข่าวเป็นประเภทอะไรนั่นเองนะคะ ต่อมามีอีกหนึ่งงานนี่เลยคำชี้แจงอ่านข่าวที่กำหนดให้แล้วพิจารณาและจำแนกว่า แต่ละข่าวจัดอยู่ในข่าวประเภทใด ทางซ้ายมือนะคะ พร้อมนำหมายเลขนี้นะคะ มาใส่ลงในกรอบหน้าข้อความทางขวามือ ให้นักเรียนลอกทุกอย่างเลยนะคะ ลอกตั้งแต่โจทย์คำถามลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็นำตัวเลขมาเติมนะคะ ส่วนอันนี้ส่วนหัวข้อข่าวนะคะ นักเรียนไม่ต้องลอกข่าวลงไป แต่ให้นักเรียนเขียนหน้านี้ตั้งแต่คำชี้แจงเลยว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ อันนี้ให้ลอกลงไปด้วย วันนี้นะคะเป็นการทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรียน การดูข่าวนะคะ การจำแนกว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ โดยการวิเคราะห์ข่าว โดยที่วันนี้นะคะเป็นการทบทวนเนาะแล้วครูรสจะ มีรูปภาพนะคะ เอาไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ลอกใส่สมุดลงไปด้วย และนักเรียนอย่าลืมนะคะ จะต้อง เช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ถ้าทำงานเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แล้วพบกับวิชาภาษาไทยกันใหม่นะคะ ภายในคาบหน้าสวัสดีค่ะ